หนึ่งวิธีทำให้ผู้ชายไม่มีวันหมดรักคุณ เมื่อคบไปแล้วเขาเริ่มมีความรักที่น้อยลงไป แต่ก่อนเคยคุยกันบ่อยๆ ก็คุยน้อยลงไป เคยเป็นห่วงวันละสามเวลาเหลือสามวันหนึ่งเวลา ถ้าใครเจอสิ่งนี้นะครับ ผมมีหนึ่งวิธีที่ดีมากๆ ที่จะทำให้คุณนั้นมีความรักที่หวานชื่นละมุนละไม มันคือความรักที่หลายๆคนต้องการ สิ่งนั้นก็คือให้ผู้ชายพยายามหาคุณมากขึ้น ความหมายก็คือ ถ้าเกิดผู้ชายมาจีบคุณ แล้วเขามีความพยายามแค่ครั้งเดียว เฮ้ย จีบแป๊บเดียวก็อ้าวได้เป็นแฟนแล้ว ขอเรื่องร่างทางกายอย่างเงี้ย ก็เหมือนกัน ครั้งเดียวได้แล้ว ชวนไปดูหนัง ครั้งแรกที่ไม่รู้จักกันเลย อยู่ๆ คุยกันแป๊บเดียวชวนไปดูหนัง ไปแล้ว ชวนไปกินข้าว ไปแล้ว ชวนไปเล่นเกม ไปแล้ว ต้องการคุยเมื่อไหร่ ต้องการเล่นเกมกับคุณเมื่อไหร่ ต้องการเจอคุณเมื่อไหร่ คุณก็มาหาเขาได้ทุกเวลา ผู้ชายก็เลยไม่ได้ต้องใช้ความพยายามเพื่อจะวิ่งเข้าหาคุณ พอได้มาง่ายๆ เขาก็รู้สึกว่า เออ ก็รู้สึกลืมๆไป อ๋อสิ่งนี้ได้มาง่าย หมดรักหมดใจไปง่าย ซึ่งวิธีรู้เท่าทันผู้ชายนะครับ ผมอะพูดไปในหนังสือเสียง สิบเจ็ด วิธี รู้ทันเล่ห์รักของผู้ชาย แต่หนังสือเสียงเนี้ยจะเป็นการพูดนะครับ ลงรายละเอียดอย่างเป็นขั้นเป็นตอน step by step รู้ทัน ผู้ชาย แล้วก็ เปลี่ยนตัวคุณให้เป็นแม่เหล็ก ดึงดูดความรักดีๆ เข้ามาหาตัวคุณด้วย ถ้าน้องๆรุ่นใหม่ๆฟังนะครับ ผมมั่นใจว่า โอ้โห น้องๆจะเปลี่ยนตัวเองอะดูมีเสน่ห์แบบสุดๆอย่างแน่นอน ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับ ในแฟนเพจก็ได้ ใน ไลน์ แอดก็ได้เนาะ โอเค กลับเข้ามาเรื่องราวของเราต่อ เมื่อกี้หลายๆคนน่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าที่ผมอยากจะสื่อก็คือ คุณจะต้องให้ผู้ชายเนี่ยใช้ความพยายามหน่อยเว้ย ถ้าเกิดเขากำลังจีบคุณ ก็ให้เขาพยายามมากขึ้นมากขึ้น แต่ไม่ใช่แบบห่างไปเลยนะ บางคนเนี่ย ผู้ชายต้องพยายามมากๆสิคุณก็แบบไปอยู่ชั้นที่ร้อยให้ผู้ชายเดินจากชั้นที่หนึ่งไปชั้นที่ร้อยมันก็อาจจะเหนื่อยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยู่ชั้นที่สองผู้ชายก็จะเดินจากชั้นหนึ่งมาหาคุณชั้นที่สองคุณก็ขยับไปชั้นที่สามเขาขยับมาหาคุณชั้นที่สามนะครับ ขยับไปอย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้ไม่ให้ใจนะ ให้อยู่ แต่คุณจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ให้เขาเนี่ยก้าวเข้าหาคุณทีละก้าวไปเรื่อย คุณก็ขยับออกไป เขาก้าวหาคุณ ไม่ใช่ว่าไม่ได้ให้ใจเลยนะ เมื่อเขาพยายามที่จะหาคุณเรื่อยๆเนี่ย ในชีวิตนี้คุณก็จะมีเรื่องราวให้พูดคุยกับเขาต่อเนื่อง เขาก็จะจีบคุณเหมือนกับจีบแทบทุกวันอ่ะ คืออยากจะคุยกับคนนี้ทุกวันเลยอ่ะ มีอะไรให้ค้นหาอยู่ตลอดเวลาเลย ดังนั้นวิธีที่จะทำให้ผู้ชายไม่มีวันหมดรักคุณเลย จงทำสิ่งนี้ได้เลยครับ